สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สิบเจ็ด เราเรียนรู้หน่วย ทิ้งขยะถูกที่ค่ะ
วันพุธที่ผ่านมานะคะเด็กๆ เรื่องที่เราเรียนไปแล้วก็คือถังขยะอยู่ไหน ครูบีได้บอกแล้วใช่ไหมคะ ถังขยะสามารถอยู่ได้ทุกที่เลยค่ะเด็กๆ เช่นสวนสาธารณะ โรงเรียน ห้างสรรพสินค้า ตลาด ทุกๆที่จะมีถังขยะเพื่อ เอาไว้ทิ้งขยะเพื่อไม่ให้มันสกปรกนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะวันนี้วันพฤหัสบดี เราจะเรียนรู้เรื่องเก็บขยะกันเถอะ ทีนี้เด็กๆดูในภาพนะคะ เด็กๆจะเห็นเด็กผู้หญิงกำลังเก็บขยะอยู่ แต่สถานที่นี้คือสถานที่ไหนคะ โรงเรียนใช่ไหมอ่า ดูเด็กสองคนนี้นะคะ อ่ะ เด็กๆสามารถทำตามอย่างในภาพได้ไหมคะ เด็กๆสามารถทำตามในรูปภาพได้ต่อไปค่ะครูจะจะให้ดูรูปภาพนี้ เมื่อเราไปเที่ยวทะเล พ่อคุณแม่พาไปเที่ยวทะเล เด็กๆเห็นขยะอยู่ที่ทะเล อยู่ในน้ำทะเล อยู่บนพื้นทราย เด็กๆสามารถทำอย่างไรได้บ้างคะ อ่า สามารถเก็บแล้วนำไปทิ้งที่ถังขยะได้ แต่ถ้าเด็กๆไม่เก็บล่ะคะ ขยะค่ะ มันก็จะลอยไปในทะเล เมื่อลอยไปในทะเลแล้ว สัตว์ที่อยู่ในน้ำทะเลก็จะกินเข้าไป แล้วก็ไปติดอยู่ข้างในค่ะ อันตรายมากเลยค่ะ เนี่ยเราสามารถช่วยได้นะคะ เราสามารถช่วยสัตว์พวกนี้ได้โดยการเก็บขยะตรงเนี้ยไปทิ้งที่ถังขยะ การเก็บขยะที่ครูจะจะให้ดูอีกหนึ่งอย่างก็คือ เวลาที่เราอยู่ในชุมชน อยู่ในละแวกบ้านของเรา เราเห็นขยะตกลงที่พื้น เราสามารถเก็บแล้วนำไปทิ้งที่ถังขยะได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้ชุมชนของเราสกปรกค่ะ สำหรับคุณค่าพระวรสารในวันนี้นะคะ ข้อที่สิบเอ็ดเลยก็คือความรัก เหมือนที่ครูเต้าบอกค่ะเด็กๆ เวลาที่เราอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่ชุมชนตัวเด็กๆนะคะ เมื่อเด็กๆรักความสะอาด เด็กๆก็ต้องทำยังไงคะ เห็นขยะเด็กๆก็ต้องเอาไปทิ้งที่ถังขยะ เพื่อให้บ้านของเราสะอาด ให้ชุมชนของเรา ให้ที่ที่เราไปทุกที่สะอาด ไปข้อที่สิบสี่ หน้าที่การงาน หน้าที่ของเราค่ะ เวลาที่เด็กๆทาน ขนม ทาน น้ำ เสร็จแล้ว หน้าที่ของเราถ้าเด็กๆอยากเป็นเด็กที่น่ารัก เป็นพลเมืองที่ดีนะคะ เมื่อเด็กๆทานเสร็จแล้วหน้าที่ของเด็กๆคือ การนำขยะที่เด็กๆทานเรียบร้อยแล้วไปทิ้งที่ถังขยะ นี่คือหน้าที่เลยนะคะแต่ถ้าเด็กๆไม่ทำแบบนี้ แล้วทุกคนไม่ทำแบบนี้ ก็จะสกปรกที่ตรงนั้นก็จะไม่น่าอยู่ค่ะจะสกปรกมาก นี่คือคุณค่าพรสารที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้นะคะ กิจกรรมที่เราจะมาทำกันในวันนี้นะคะกิจกรรมระบายสีภาพค่ะ เราจะใช้สีเทียนในการระบายสีรูปภาพนะคะเด็กดูนะคะรูปภาพนี้คือรูปภาพถังขยะครูก็จะใช้นี่ค่ะสีแดงเวลาที่เด็กระบายเด็กๆดูเส้นสีดำนี้นะคะ ให้เด็กๆระบายอยู่ในเส้นค่ะครูเต้าเริ่มเลยนะ ถ้าเด็กๆอยากระบายให้สวยๆเด็กๆลากตรงเส้นสีดำก่อนนะคะ อ่าระบายไปเรื่อยๆค่ะเด็กๆเอาให้เต็มนี้เลยนะคะ พยายามนะคะอย่าให้ออกนอกเส้นสีดำๆนะคะ ช้าๆนะคะเด็กๆเด็กๆไม่ต้องรีบนะคะเอาให้สวยให้อยู่ในเส้นเลย ตรงนี้นะ เด็กๆสามารถใช้หลายสีตามที่เด็กๆชอบนะคะเด็กๆชอบสีไหนเด็กๆใส่ลงไปได้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะถังขยะของครูแต้วนี่ค่ะ